สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการหัตถจิตนะคะ รายการที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณด้วยศาสตร์ของลายเซ็นค่ะทุกวันพุธถึงวันศุกร์นะคะหกโมงถึงหนึ่งทุ่มครึ่งอยู่กับมวยค่ะ และอาจารย์หัตถาเลขจิตค่ะ
สวัสดีครับน้องมวยครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์ ต้อนรับคุณผู้ชมวันนี้นะคะ วันนี้บอกว่าเข้าสู่กลางสัปดาห์ที่หนาวเหลือเกิน
ครับ หนาวจริงๆนะเมื่อเช้านี้ไปที่เขื่อนลำตะคองโอ้โหนะฮะลมโกกมาก
ใช่ ค่ะ
พอขึ้นไปบนฐานพระที่สูงประมาณสี่เมตร
หนูเห็นอาจารย์ขึ้นไปถึง
ใช่แล้วครับ
ไปดูข้างบนทุกขั้นตอนเลยนะ
คือต้องดูว่านะฮะเราจะพยายามไม่ตัดต้นไม้นะฮะหรือแม้แต่เป็นยอดไม้ก็ตาม
อืม ค่ะ
แล้วโดยเฉพาะฐานณตอนนี้นะครับเรากำลังจะสร้างจะเทคานชั้นบนแล้วนะครับแล้วหลังจากนั้นก็จะลงด้วยหินแกรนิต
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นก็ปรับปรุงชัยภูมิรอบข้างโอ้ท่านผู้ชมนะฮะ
โอ๊ย
นี่คือเรื่องราวดีๆนะครับเรื่องราวของการสร้างพระพุทธมหาจอมราชันที่พระเนี่ยสำเร็จเสร็จสิ้น
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่เรื่องของฐานนี่อันนี้น่านะครับน่าติดตามเพราะว่าผมเองต้องลงแล้วก็รวมถึงนะครับทรัพย์ปัจจัยก็ยังไม่เพียงพอแต่ไม่เป็นไรนะครับหัวใจครูยังไงต้องเสร็จยังไงต้องสำเร็จนะให้ทันวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์นะครับและที่สำคัญ
ค่ะ โอ้ กุมภา ใช่ ค่ะ
ได้รับเกียรตินะครับ
อืม
จากท่านอธิบดีกรมชลประทานเป็นประธานในการที่นะท่านมารับมอบพระพุทธจอมราชันด้วยนะครับที่เหนือเขื่อนลำตะคองในวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์ในช่วงบ่ายๆ
อ๋อค่ะ ค่ะ โอ้โฮนะฉะนั้น
ฉะนั้นแล้ว หลากหลายคน
ค่ะ
น้องมั่วใช่ไหมสัปดาห์ที่แล้วประชาสัมพันธ์ไปสองวันปรากฏว่าณตอนนี้มีรถเกือบร้อยคันแล้วที่จะเดินทางติดต่อไปติดตามไป
โอ้โฮ นี่เฉพาะรถ ร้อย คัน นี่ยังไม่รวมคนในรถด้วยนะ
เวลายังเหลือ คนในรถนี่ประมาณ
หรือว่าคันหนึ่งก็
คนในรถนี่นะฮะประมาณฮะสองสามร้อยท่านละที่มาพร้อมใจกันจะใส่เสื้อนะครับเสื้อที่มีพระพุทธหารจอมราชัน
อ๋อ ค่ะ อืม
แล้วเป็นหมู่เป็นคณะกัน
ค่ะ
หน้าปลาปลื้มยินดี
ใช
และที่สำคัญท่านใดที่ไม่มีรถลาไปเรามีรถเตรียมด้วยนะครับรถเตรียมรถที่จะให้ท่านผู้ชมทางบ้านนะพร้อมจิตพร้อมใจกันนั่งรถบัสไปพร้อมๆกันในนามของมูลนิธิอัฏฐธรรมเรารับรองนะฮะปลอดภัยไร้กังวลแล้วก็อิ่มอิ่มหนำสำราญด้วยโรงทานที่เขื่อนลำตะคองด้วย
่ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ คือต้องบอกว่าครั้งนี้นี่ได้ จะได้ ได้มีโอกาสไปร่วมบุญกันอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ ครับ
แล้วไม่เชื่อว่าเราจะไปกันเป็นกลุ่มเป็นคณะเป็นคาราวาน
ครับ
ต้องยาวเหยียดมากจริงๆใช่ค่ะ
ยาวมากครับนะหนึ่งเดียวในประเทศไทยหนึ่งเดียวในสยามนะครับนะเพชรงามพระพุทธหารจอมราชันน้อมถวายเป็นพระกุศลเพราะว่าพระมีมูลค่านะฮะพร้อมฐานเนี่ยฮะมูลค่าเกินสิบล้านบาทโอ้โหเราเกิดมาชาตินี้ชาติไหนก็ยังไม่มีโอกาสได้ทำแต่ในชาตินี้ก่อนแล้วกันนะฮะ
อืม ใช่ ค่ะ
เรามีโอกาสสร้างบุญใหญ่สร้างมหากุศลนะท่านผู้ชมนะฮะเก็บไว้คนเดียวไม่ได้แล้วฉะนั้นรถคันใดก็ตามแม่นางท่านใดก็ดีแล้วที่มาเนี่ยฮะเคยผูกแม่นางรถไปโอ้ยเยอะนะฮะจะเป็นพันคันแล้ว
อืม หนูว่าเกินด้วยนะอาจารย์เออ
เกินนะฮะที่ผูกแม่นางไปเอามานะฮะหล่อหลอมเป็นหนึ่งเดียวกันนะฮะรวมถึงท่านใดที่อยากจะเสริมสิริมงคลด้วยธงพระพุทธจอมราชันเพราะรถทุกคันจะได้รับไป
อา
ด้วยนะฮะครับฉะนั้น
ค่ะนะฉะนั้นใครที่สนใจ
ใช่
โทรลงทะเบียนได้
เลยไหมฮะ
ครั้งนี้เรา มาไม่จำกัดจำนวนนะฉะนั้นใครอยากจะมีโอกาสได้ร่วมกันในการแห่หรือว่าอัญเชิญพระพุทธปาฏิหาริย์จอมราชันเนี่ยก็ต้องโทรเข้าไปลงทะเบียนนะคะ
ใช่ครับ
เพื่อที่จะได้บอกในเรื่องของไซส์เสื้อด้วย
ครับ
บอกจำนวนด้วยนะคะ แล้วก็ใครที่สนใจเนี่ยอยากจะไปในส่วนของโรงทานเองก็ตามเนี่ยก็สามารถบอกกล่าวกับทางทีมงานได้นะคะ เบอร์โทรศัพท์ด้านหน้านี้เลย ศูนย์ แปด สอง สาม สอง แปด หก เก้า เก้า หนึ่ง นะคะ และ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง เก้า เก้า เจ็ด เก้า เจ็ด สอง นะคะ ทุกท่านที่จะไปร่วมพิธีครั้งนี้เราจะใส่เสื้อเหมือนกันนะ
ครับ
ต้องบอกว่าครั้งนี้เราจะมาร่วมกัน เอ่อ แห่พระพุทธปาฏิหาริย์จอมราชันเพื่อศูนย์ณเขื่อนลำตะคองนี่เอง
ศรัทธาครูบูชาพระนะครับจะมีสโลแกนเป็นคำพูดที่ดีๆอยู่เหนือเสื้อแล้วก็พร้อมกับพระพุทธหารจอมราชันซึ่งผมเองนะฮะไม่ได้ให้ท่านได้บูชาหรือจำหน่ายที่เขื่อนนะฮะท่านจะต้องได้รับแล้วก็ติดต่อติดตามนะทางช่องทางในการโทรเพราะเสื้อบางท่านได้รับไปนะฮะก็ทัวเล็กบ้างใหญ่ไปบ้างนะท่านต้องต้องแจ้งไซส์นะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
S M L นึกว่าใส่ไซส์อะไร
ค่ะ หนู หนู เอ็ม แล้วกันค่ะอาจารย์
อ่านะครับเราก็ต้องใส่ให้ถูกต้องแล้วก็ต้องใส่เป็นหมู่เป็นคณะเดียวกันเพราะว่าปีหนึ่งหนเดียวเสื้อนี้จะได้เก็บไว้เตือนอนุอนุสรณ์เตือนสติว่าเราเป็นคิดดีทำดีสร้างปาฏิหาริย์ให้เกิดขึ้นกับชีวิตหนึ่งเดียวนะในชีวิตเราเสื้อตัวนี้จะได้เก็บไว้นะนานนะไปจะได้เจอได้เจอกันอีกนะครับแล้วว่าเรามีโอกาสเฉลิมฉลองยิ่งใหญ่นะฮะแล้วก็ค่อนข้างที่ว่าเราไม่เคยจัดอย่างนี้มาก่อนเลยในในชีวิตเราพวกเราเราจะได้เป็นหมู่เป็นคณะไปไปรวมตัวกันตรงนู้นนะฮะเส้นสามสี่ห้าเดี๋ยวจะบอกสถานที่อีกที
อื ม ค่ะ ใช่ ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
รถนี่ต้องโอ้โหเยอะนะฮะแล้วก็มีสติ๊กเกอร์ติด
ถ้า ไปด้วยกันพร้อม
ในข้างรถด้วย
ๆ กัน
ใช่ครับ
อา นะ ก็รีบโทรเข้ามาลงทะเบียนได้ คือตอนนี้ก็สามารถโทรได้นะคะ เพราะว่าน้อง
ครับ
ๆ ทีมงานรับโทรศัพท์กันอยู่เลยนะแต่ว่าเดี๋ยวต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ย
ใช่ครับรอคอยอยู่
ต้องเมื่อ สองสาม วันที่ผ่านมา
ครับ
ได้ลงพื้นที่อีกหนึ่งครั้งเหมือนกันใช่ไหมคะอาจารย์
โอ้โหนะครับ เสียง
นี่ไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยจริง
จะบอกว่าเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายไม่ใช่ครับเป็นหัวใจครูหัวใจพระนั่นเองเพราะว่าในช่วงที่ที่สร้างพระเองนะในโครงการฟื้นชีวิตก็ยังทำต่อเนื่องและโดยเฉพาะว่างเว้นปุ๊บเนี่ยไม่ถึงกับว่างอ่ะคือพอเวลามีการนะต้องขอความช่วยเหลือโดยเฉพาะเรื่องห้องน้ำ
ๆนะ <chuckles> ค่ะใช่ อืม ค่ะ
เรื่องของเครื่องนุ่งห่มรอคอยไม่ได้เพราะช่วงนี้
อาใช่ หนาวแล้ว
อากาศทางเหนือทางภาคอีสานเริ่มหนาวแล้วเด็กดอยนะฮะที่บอกว่าโอ้เอาเกาโลมาฟ้าเนี่ย
อืม ค่ะ <chuckles> เขาร้องต่อได้ด้วยนะ หนูจำได้เออ
โอ้น้องมวยไหมเห็นชื่นใจมากคือน้องๆเนี่ยรอคอยขนมนมเนยแล้วเราครอบครัว Miracle Channel ในโครงการฟื้นคืนชีวิตได้ปันน้ำอกน้ำใจจากแฟนๆรายการที่มอบให้ตุ๊กตา
ค่ะ
ผ้าห่มนะฮะเครื่องนอนหรือแม้แต่อาหารการกินแล้วก็ปัจจัยในการสร้างห้องน้ำ
ใช
รวมถึงโครงการอาหารกลางวันอีก
่
สามสี่ โรงเรียนด้วยกันนะไปด้วยกันรู้สึกขับรถขึ้นไปด้วยเนี่ย
อืม ใช่ค่ะ ครั้งแรกเหมือนกัน <chuckles> บอกว่าครูไปแล้วหนูต้องตามครูไป
แล้วไม่นอนบ้างเหรอฮะนั่นนะครับ มวยไม่เคยขับรถขึ้นไปในบนภูเขา
ไม่เคยค่ะ ใช่ค่ะ
เนี่ยฮะโอ้โหเห็นสงสารและสงสารน้องมวยมากนะครับแล้วก็ไปแล้วก็คณะเราก็ไปพร้อมกับทีมงานครอบครัว Miracle Channel เราลงไปในพื้นที่
โอ้
น้องลำบากจริงๆแล้วก็ขนมโอ้โหบางคนดื่มน้ำดื่มน้ำผลไม้ที่เราไปซด
อา
เห็นแล้วชื่นใจท่านผู้ชม
หรือขนมนี่เขาแกะกินตรงนั้นเลย เหมือนแบบ
อ่า
คือเหมือนไม่ได้ทานมานานน่ะกินตรงนี้เลย
บางโรงเรียน บางโรงเรียนมามีกิจกรรมนะฮะร้องรำทำเพลงกับครูอาถาด้วย
อาใช่ ค่ะ
ฉะนั้น
วันนี้เรามีภาพบรรยากาศ
ครับ
คือเราไปทั้งหมดเนี่ยสามโรงเรียนด้วยกันนะคะแต่ว่าวันนี้จะให้คุณผู้ชมได้ชมภาพบรรยากาศโรงเรียนแรกก่อนเลยค่ะ
ใช่แล้วครับ
โรงเรียนตือรือราชพัฒนานะคะอำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากนะคะ ซึ่งที่นี่มีนักเรียนทั้งหมด หกสิบเจ็ด คนนะคะ แล้วก็ครั้งนี้เราได้นำทีมขึ้นไปมีอาจารย์หัตถามีมั่วมีทีมงาน
ครับ
Miracle Channel รวมไปถึงในส่วนของมูลนิธิหัตถธรรมด้วย แล้วก็มีคุณเอนะคะ เป็นสหายบ่าว
อาศัยเบา
ที่เป็นผู้บุกเบิกของเราก่อน
เดี๋ยวอย่าลืมขาดไปอีกขั้นหนึ่งนะฮะน้องทรายผู้เข้าประกวด The Face Thailand ทางช่องสาม
อืม อ่า ไต่เขาไปกับหนูเหมือนกัน
ใช่ที่บริษัทกัตนากรุ๊ปได้จัดขึ้นมาใช่ไหมเห็นไหมฮะเขามาก็ปันน้ำใจคือสวยยังมีเสน่ห์งามด้วยคุณค่างามด้วยน้ำใจใช้ไล่ด้วยปาฏิหาริย์
ใช่ค่ะ อืม ค่ะ น่า นี่แหละค่ะ
ปาฏิหาริย์ครูปาฏิหาริย์พระที่นี่เลยครับ
ค่ะ งั้นเดี๋ยวไปชมภาพบรรยากาศดีกว่านะว่าบรรยากาศที่บอกเนี่ยว่าเป็นยังไงบ้างชมเลยค่ะ
ครับ ครับเชิญครับ ครับตอนนี้นะฮะท่านผู้ชมครับเราก็จะได้เตรียมสิ่งของต่างๆนะครับผ้านวมผ้าห่มให้กับน้อง ที่อยู่ในพื้นที่ในอำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะครับโดยผมอาจารย์ฐานลิขจิตพร้อมกับ Miracle Channel พร้อมทั้งทีมคณะผู้มีจิตอันเป็นกุศลนะครับก็เดี๋ยวมาชมภาพบรรยากาศกันเลยครับท่านผู้ชมครับ ผ้านวมนะฮะนี้ประมาณ สองถึงสามร้อย ผืนด้วยกันโอ้โหนะมาจากรถหกล้อใหญ่ฝ่าจะนะฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาใส่รถ
ค่ะ
สี่ล้อเขาเรียกรถอะไรนะมวยที่เคยเจอน้ำท่วมน้ำท่วมนะครับ
แบบ อ่าพวก Off road อะไรงี้ปิกอัปอะไรงี้อา
เอออัพโรดเออนะฮะนะได้กลุ่มได้คณะของนะสายเบานะครับคุณเอนะฮะ
ค่ะ
คือเขาเองนะเขาดูพื้นที่แล้วก็เราเองก็ได้ติดตามนะในส่วนที่อยากจะไปช่วยเพราะครั้งหนึ่งเราไปที่น่านแล้วจำได้ไหม
ค่ะ
โรงเรียนตชดแต่ปีนี้เราลงไปในพื้นที่นะฮะนี่นี่คือครั้งแรกที่จะไปเดี๋ยวมีอีกนะครับในโครงการมิราเคิลมหากุศลฟื้นคืนชีวิตนะครับครั้งนี้ก็จัดหนักดูแลเต็มกับ
อา
สามสี่ คันครับตอนนี้ครับท่านผู้ชมครับครอบครัว Miracle Channel นะในโครงการฟื้นคืนชีวิตปันน้ำใจให้กับน้องๆชาวดอยเราก็พร้อมที่จะเดินทางกับครอบครัวนะสหายบาวนะครับรวมถึงงานบุคคลที่มีสายทานอันเป็นกุศลนะครับพร้อมกับครอบครัว Miracle Channel ของพวกเราเนี่ยฮะจะเดินทางขึ้นดอยกันในอีกสักครู่เดียวนะครับเดี๋ยวไปชมภาพบรรยากาศกันเลยนะครับท่านผู้ชมครับ นะครับนะฮะน้ำอกน้ำใจของพวกเราสูงนะน้องมวยโอ้โหขึ้นดอยทิ้งนะฮะใจคอจะ
จ้ะ ค่ะ สูงค่ะ
<laughs> นะฮะจะหายแวบลงไปขึ้นทิ้งนะน้องมวย
สูงเลยค่ะใช่ค่ะ ลงทีก็ใจหายแวบเหมือนกัน
รู้สึกว่าเนี่ยขณะขับไปน้องมวยก็รู้สึกจะ
อืม
ดึงเบาะหลังเบาะอะไรไปเรื่อยตลอดเวลานะกลัวแล้วฮะ
อืมค่ะ นี่ กลัว กลัวค่ะ เพราะว่าต้องบอกหนทางขึ้นไปนี่โค้งหักศอก
โค้งหักศอกนะครับ
แล้วระยะทางนี่ โอ้โฮ คือไม่ว่าถ้า ถ้าใครได้ขึ้นไปเห็นแบบนั้นเนี่ย
มวยเนี่ยขึ้นไปเลยคนนี้เลยนะจำแม่นเลยสิบล้อจะชนเอาแม่นะฮะต้องบีบแตรไล่ตลอดนี่คือ
ใช่หนูนี่แหละ ใช่ค่ะ คือโค้งอันตรายมากจริง
ลำบากมากไปแล้วเนี่ยอันนี้คือเราเราไปถึงตัวจังอำเภอแม่สอดแล้วนะฮะกำลังลงพื้นที่ประมาณอีกประมาณสี่ยี่สิบสามสิบกิโล
ๆ อืม ค่ะ อา คือจากแม่สอดเราก็ขึ้นไปที่แม่ระมาด ใช่ไหมคะโอ้โฮ
โอ้ ไม่เคยไปเลยนะฮะน้องมวยแต่ว่าครั้งนี้ไปนะฮะแล้วก็ไปที่โรงเรียนนะครับที่โรงเรียนแรกก็คือ
แล้วก็ ตือรือราษฎร์พัฒนานี่เอง
เตือรัฐพัฒนานะครับ
อ่าที่นี่ก็มีนักเรียนทั้งหมด หกสิบเจ็ด คน
นะครับอันนี้คือเป็นคุณใหญ่
แล้วก็คุณครูค่ะ
ผู้ใหญ่นะโรงเรียนโอ้ ชาวบ้านอะไรต่างๆนะไปแล้วก็ นะฮะปลาปลื้มดีนะฮะ
นี่แหละค่ะ
นะครับ
เด็กๆนะ
เนี่ยเห็นไหมฮะเตรียมพร้อมที่จะรับฟุตบอลแล้วก็มีระเบียบนะน้องม่วยขนมนมเนยถ้ายังไม่ให้ก็ยังไม่ได้นะครับมาดื้อมาดึงแย่งไม่ใช่มีระเบียบจริงๆน่ารักทุกคนเลยนะครับ
อาใช่ บาง
นะฮะ
เด็ก ๆ ส่วนใหญ่ก็อาจจะเป็นชาวเขาชาวดอยบ้าง
อ่า คือบางทีก็ฟังไทยบ้าง
ฟังไทยอืมอืมไม่ได้บ้าง
ฟังไทยได้แต่พูดไม่ได้
อา
ก็มีแต่น้องโตๆน่าจะได้แล้วน้องม่วยนะครับก็จะเห็นกันภาพนี้เป็นภาพชีวิตนะครับนะ
ค่ะ คุณครู
อ่า
ลงพื้นที่
ครับผมครับคุณครูลงพื้นที่อะไรครับเป็นเด็กนะฮะบางทีก็กลัวมั่งนะครับใส่แว่นเอ๊ะใช่ตัวจริงตัวปลอมไม่แน่ใจ
<chuckles> เด็กๆเต็มเลยค่ะ <chuckles> <chuckles>
<laughs> ชอบนะฮะคือกินกินฝุ่นนะกินฝุ่นไอไอธรรมชาติเนี่ยนะฮะ
เออ ค่ะ
กับจากเสื้อผ้าน้องๆหนูเนี่ยก็คือกลิ่นที่เป็นกำลังใจพวกเราและได้ต่อสู้ต่อไม่ว่ามาฟุตบอลนะฮะเสื้อผ้าอาภรณ์หรือว่าของต่างๆนี่คือพี่เอ
อืม อันนี้คือคุณเอ้ สหายบ่าว
สหายบ่าวนั่นเองแกป่วยด้วยนะแกเป็นอ่าบางครั้งเนี่ยเส้นเลือดตีบนะฮะเหมือนกับเป็นอัมพฤกษ์แต่ก็ยังมีหัวใจหัวใจมิราเคิลนะครับ
อ๋อ ค่ะ นี่ค่ะ โครงการ Miracle มหากุศลคืนชีวิตที่คุณผู้ชมได้ร่วมกันนำข้าวของเครื่องใช้อุปกรณ์ต่างๆ
ใช่
ขนมนมเนยตุ๊กตา อย่างงี้
ทั้งนั้นเลยนะฮะแม้แต่นะไม่ว่าจะสละทรัพย์ปัจจัยด้วยเพราะโครงการครั้งนี้รวมถึงการสร้างห้องน้ำให้กับโรงเรียนโรงเรียนหนึ่งนั่นก็โครงการหารกันวันนะครับแล้วก็ผ้านวมผืนใหญ่ๆนี่เลยนะครับ
อืม ค่ะ
จากครอบครัว Miracle Channel นะฮะจากแฟนรายการจากผู้ที่มีจิตอันเป็นกุศลนะฮะ บันดลแห่งแรงศรัทธาเนี่ยนะครับไปน้องเขาหนาวนะหนาวแบบประเภทเย็นยะเยือก
อืม
คือไอ้น้ำค้างนะฮะน้ำค้างนี่ตกปะคุมแล้วเนี่ยไม่พอเย็นนะฮะเย็นมากๆนะครับ
ค่ะ มีตัวเล็กน้อย
ความน่ารักเขามีเยอะนะฮะนะครับ
ๆก็จะได้ทุกคนใช่น่ารัก
แล้วก็ต้องเรียนศึกษาหาความรู้เยาวชนวันนี้คืออนาคตของชาติเราให้สร้างโอกาสให้เขา
ค่ะ
สร้างรอยยิ้มถึงแม้จะเป็นผ้านวมผืนเล็กๆนะลูกเป็ดตัวน้อยๆนะฮะแต่ก็ด้วยหัวใจของพวกเรานะฮะมาด้วยจิตด้วยใจกันคือพรั่งพร้อมบริบูรณ์น่ะเขาอาจจะไม่เคยได้รับโอกาสที่ดีๆหรืออาจจะมีแต่ยังไม่เพียงพอเราก็เติมฝันปันน้ำใจกับมิมิราเคิลมหากุศลครั้งนี้แหละครับมาให้ทั่วถิ่นทั่วไทยเนี่ยนี่น้องพิการอยากได้ตะกร้อนะฮะนะครับต้องประคองไปนะฮะ
อืม ค่ะ มีมีมีอ๋อ อ๋อ ตะกร้อ ค่ะ
นะเห็นไหมล่ะฮะไปนะครับต้องประคองเข้าไปนะผมไม่ได้ดึงนะฮะแต่ว่าน้องก็จะเดินเอ็นเอ็นนี่ท่านผู้ชมต้องประคองกันนะ
อาจจะเดินลำบากด้วย
ครับผมครับนี่ก็ไปกันนะฮะไปนั่งพักกันนะไปเรียนรู้ศึกษากันไปนะฮะนี่คือหัวใจน้ำใจทั้งหลายทั้งปวงนะครับสิ่งตรงนี้ท่านผู้ชมนะฮะเราจะทำอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ
ไม่ว่าเด็กหนึ่งคนเยาวชนหนึ่งชีวิตก็มีพลังเพราะว่าห้องน้ำอะไรต่างโอ้โหโน่นเนี่ย
อืม ค่ะ <chuckles>
ขอบคุณค่ะ
นะน้องผมหยิกนะฮะ
ลูกขอบคุณกันขอบคุณค่ะ
อุ้มเป็ดด้วย
ขอบคุณแล้วครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับท่านผู้ชมนะครับที่ได้ส่งแรงใจและส่งตุ๊กตามานะครับในน้ำอกน้ำใจของท่านก็คือสิ่งที่พวกเราได้มอบสู่สานฝันให้กับน้องๆชาวดอยเลยนะครับขอบคุณขอบคุณด้วยนะครับลูกขอบคุณค่ะชอบไหมลูกชอบไหมอ่ะตุ๊กตามีหอมแก้มหน่อยหอมด้วยหอมหอมแก้มตุ๊กตาหมีหอมดิหอมหอมหอมแก้มหอมแก้มตุ๊กตาหมีด้วยหอมแก้มตุ๊กตาเป็ดด้วยหอมแก้มกันหอมแก้มกันหอมแก้มน้องกันเร็ว ไปเล่นตุ๊กตาลูก
ก็มีความสุขเขานะฮะนี่คือรอยยิ้ม่เล็กๆกับเด็กๆน้อยๆนะครับ
ใช ค่ะ
เขาไม่มีโอกาสอย่างเรานะฮะแล้วโรงเรียนห้องน้ำก็ยังเคยถือว่าจำเป็นฮะต้องเรียนเลยเลยทราบว่าจำเป็นแล้วก็จำนวนน้องเยาวชนเยอะพอสมควรนะฮะที่นี่ก็
อืม โอ้
ผมในนามของ
ที่หนึ่ง
Miracle Channel นะครับบริษัทกันตนากรุ๊ปแล้วก็ตัวแทนของแฟนรายการต้องขอบคุณท่านอาจารย์ที่ช่วยดูแลเด็กๆมาตลอดผมขอเป็นกำลังใจในเบื้องหลังนี้นะครับ และขอให้เด็กๆพวกนี้รวมทั้งอาจารย์เนี่ยฮะให้มีความสุขในช่วงปีใหม่ ของขวัญนี้อาจจะเป็นสิ่งเล็กๆมาให้กำลังใจอาจารย์มาให้กำลังใจนักเรียนด้วยนะครับ ครับเป็นกำลังใจให้นะครับ
ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่กรุณามาเยี่ยมพวกเรานะครับ
ครับ ครับ
ซึ่งซึ่งเป็นเด็กที่บนดอยก็ค่อนข้างที่จะลำบากนะครับก็ขอบคุณมากๆครับ
ครับ เด็กที่นี่กี่ท่านครับเด็กที่นี่ที่อยู่ในพื้นที่ครับ
หกสิบคนครับ
หกสิบคนด้วยกันก็ถือว่าเป็นน้ำอกน้ำใจเป็นแรงใจที่เกิดขึ้นรวมทั้งจะมอบภาพพระพุทธหารจอมราชันแล้วก็ภาพพระบรมฉายาลักษณ์นะครับในโครงการมิราเคิลมหากุศลด้วยนะครับมอบให้ท่านครับ
ขอบคุณครับ
นะครับไปที่ไหนก็ตามพระพุทธวิหารจอมราชันและก็โครงการที่น้อมถวายเป็นพระกุศลทำอย่างต่อเนื่อง
ใช่ ค่ะ
คือสามสิบที สามสิบสี่ชีวิตที่ผ่านมาแล้วก็โรงเรียนนะฮะนับหลากหลายชีวิต
อืม
เนี่ยฮะนี่คือโรงเรียนแรก
โรงเรียนแรกตอนเราไปถึงเลย
นะครับ แต่ถามว่าลำบากไหมนะฮะหนทางนะฮะเทโค้งลงมาเลยครับ
ค่ะ
นะแต่หายเหนื่อย นะฮะถึงแม้ว่าจะต้องลำบากยากเข็ญไงก็ตามเราจะทำอย่างนี้นะฮะจนฝ่านะโครงการครั้งนี้ไม่มีสิ้นสุดนะครับนะพระจะเสร็จนะโครงการมิราเคิลมหากุศลยังทำต่อถึงแม้จะเป็นนะขับเคลื่อนในเรื่องของการทุกวันนี้ไม่มีตังเหลือนะฮะมุนแอบนะฮะน้องมวยนะครับหมดเกลี้ยงนะครับหมดเกลี้ยงเลยไม่มีเงินที่จะไปทำต่อแต่ว่าเราจะเดินต่อเหมือนตัวอย่างตอนต่อไปเนี่ยนะครับอีกหนึ่งโรงเรียน
ค่ะ คืนชีวิต อืม ค่ะ เนี่ยแหละค่ะ ค่ะ อีกที่หนึ่งก็ไปที่
นะฮะ
อ่า โรงเรียนแม่แสม
แม่สแหมนะครับ
นะคะ อันนี้ก็
รอยยิ้มปันใจ
เด็ก ๆ ก็ประมาณ หก หกสิบ กว่าชีวิตเหมือนกัน
หกสิบชีวิตเหมือนกันนะฮะ เราเห็นแล้วต้องทำอย่างต่อเนื่อง
แล้วต้องบอกว่าจริง ๆเนี่ย
ครับ
ระยะทางที่เราไปเนี่ย แต่ละโรงเรียนเขาห่าง ห่างกันเหมือน เหมือน หนูรู้สึกว่าเหมือนจะห่างเป็นเขาอีกลูกหนึ่งด้วยซ้ำ
นะครับ
ไกลเหลือเกิน
ไม่ถึงเขาสักทีนะถึงจะเราอย่างเดียวนะฮะก็รอคอยแต่เชื่อว่านะครับเราเองไม่เคยนะทิ้งเรี่ยวแรงแห่งความเป็นนะคนไทยที่รักกันนะสมัครสมานด้วยการปันใจให้รอยยิ้มแม้ว่าเราเองไม่ได้เคยว่างเว้นนะครับอย่างวันนี้เหมือนกัน
ค่ะ
ชุดนี้แหละครับปีนปีนขึ้นไปที่บริเวณให้ก่อสร้างเลย
อืม
นะครับไอ้ถามว่าทำไมต้องปีนจะได้ดูบรรยากาศไม่อยากตัดต้นไม้เยอะเพราะเหนือคือลำตะคองมียอดต้นไม้
อืม ค่ะ
กลัวจะบดบังนะชัยภูมิบดบังพระแต่ว่าเมื่อขึ้นไปแล้วก็โอเคใจภูมิดีแต่สูงไปนิดหนึ่งชมภาพนิดไหม
อืม ค่ะ อืมอะ มีภาพบรรยากาศด้วย
ครับเมื่อเช้านี้นะครับ
อ่าอาจารย์ลงพื้นที่ที่เขื่อนลำตะคองนี่เองอะ
ตั้งแต่ตีสี่ครึ่งนะครับไปเดินทางมา ใช่ครับ
ไปชมภาพดีกว่าค่ะ
ครับ ไปเตรียมพร้อมนะฮะท่านผู้ชมนะฮะไปเตรียมพร้อมที่เหลือเขื่อนนี่นี่เมื่อเช้านี้ท่านผู้ชม
ค่ะ นี่คือความคืบหน้าล่าสุดเลยโอ
โอ้โหเนี่ยกว้างนะสอ้งเมตรอ่ะขอเจ็ดสองร้อยเจ็ดสิบห้าตารางวา
ค่ะ
คือนั่งนั่งสมาธิกรรมฐานกันได้สองสามร้อยชีวิตเลยนะ
โอ้โฮ
ไม่ใช่น้อยนะฮะท่านผู้ชมเราต้องเทปูนอีกท่านผู้ชมถามว่าเงินพอไหมไม่เพียงพอแต่เชื่อเลยครับหัวใจครูต้องทำให้สำเร็จให้ได้ก่อนสิบสี่
ค่ะ อืม กุมภา
นะครับสิบสี่กุมภาพันธ์วันแห่งความรัก
วันวาเลนไทน์ ค่ะ
นะฮะนี่แหละฮะคืบหน้าอย่างนี้นะครับเนี่ยแหละฮะชุดนี้เลยที่จัดรายการเนี่ยนะครับไปพร้อมกับคณะแล้วก็พี่ๆที่โรตัสแก๊งน้ำกระจายจำได้ไหมตอนที่น้ำท่วม
นี่คือเพิ่ง ค่ะ อา ก็ไปกัน
ไปลุยกันเนี่ยนะครับนะฮะแล้วเราก็ได้คุยกับท่านนายช่างว่าโครงการต่างๆนะครับ
อืม โอ้
นี่ปีนขึ้นไปดู
อาจารย์ปีนขึ้นไปดูเองเลย
ไม่ใช่ไปจับนกนะฮะท่านผู้ชมไปดูยอดไม้นะฮะแล้วก็การเทปูนแต่ละครั้งนะครับ ผมก็เชื่อว่าเราจะต้องสำรวจให้ดีนะครับในโครงการที่ คือต้องละเอียดนะฮะเรื่องปูนเรื่องการเทปูนเรื่องของทิศทางที่จะจัดตั้งนะครับนะฮะเนี่ยฮะสำรวจืยอดไม้สูงแต่ก็ลิดนิดเดียวนะครับไม่ได้ตัดต้นนะครับท่านผู้ชม
อา อ ม ค่ะ
เราต้องสงวนไว้นะป่าไม้ แล้วชัยภูมิที่ดีก็จะเห็นนะฮะเหนือเขื่อนลำตะคองผ่านไปโอ้โหพระองค์นี้เองเหรอ
จะได้เห็นเลย
มูลค่าประมาณสิบล้านบาทเรามีโอกาสได้อนุโมทนาบุญได้บูชาครูโคจกิจได้ผูกแม่นางรถได้มีโอกาสได้ร่วมคณะของอาจารย์ถาโดยมีนะฮะโดยครั้งนี้นะสำคัญเราไปถวายอัญเชิญไปเนี่ยไปไว้ที่นั่นเนี่ยก็จะมีท่านอธิบดี
โอ้โฮ อืม มากรมชลประทาน
นะกรมชลประทานนะฮะเป็นผู้รับมอบด้วยนะครับตรงนั้นและท่านก็จะได้เป็นประธานในการจุดธูปเทียนบูชาพระโอ้โหใหญ่นะฮะลงทานนี่โอ้โหได้เลยนะต้องขอบคุณกำนันวิทูลสินทองวันนี้เจอท่านลุงกำนันด้วยใจดี
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ที่จอดรถเตรียมไว้เป็นร้อยคันนะฮะ
โอ้โฮ
รับได้เป็นพันละฮะท่านผู้ชมแล้วเหนือเขื่อนก็ได้อีกนะฮะแต่ที่สำคัญเนี่ยตอนนี้ท่านผู้ชมตังค์ไม่ค่อยมีนะครับแต่ว่าหัวใจเต็มร้อยเพราะว่าเกินงบประมาณที่ตั้งไว้
อืมค่ะ
นะฮะส่วนที่เอ๊ะท่านผู้ชมบอกเอ๊ะได้จัดที่วันที่ห้าผ่านมาอันนี้ก็คือเราตั้งที่เราได้มาในช่วงนั้นน้องมูจำได้ไหม
ค่ะ จ้ะ
มีทั้งกฐิน
อา
นะฮะที่ละละล้านกว่านั่นแหละฮะแล้วก็มีส่วนต่างๆที่ไปเรื่องของการค้างชำระกับส่วนนี้องค์พระคือเราจะต้องเคลียร์ให้เสร็จตอนนี้ไม่มีค้างชำระนะฮะแต่เรื่องพระ
ค่ะ อืม ค่ะ ตอนนี้กับ กับพระนี่ไม่เป็นหนี้พระแล้วอา
ไม่มีแล้วนะครับเพียงแค่ฐานต้องเติมเต็มอย่างน้อยนะฮะอีก
ค่ะ
สามสี่ แสนเพราะตอนแรกนะฮะเราตั้งใจไว้ขาดอีกประมาณ ห้าหก แสนตอนนี้ก็
ค่ะ
เหลืออีกประมาณสามแสนฝ่านะครับสามแสนฝ่าแล้วก็ปรับชัยภูมิในเรื่องของไอ้พื้นหินแกรนิตในท่านผู้ชมท่านใดนะฮะที่มีหินแกรนิตนะฮะโถกิงกลางบอกผมมั่งเลยกันนะฮะเพราะว่าต้องทำข้างบนและข้างล่าง
โอ้ ค่ะ อ๋อ อืม
กระเบื้องเนี่ยถ้าทำเนี่ยกลัวว่ามันจะระเบิดปุ้งมามันจะดันนะฮะความร้อนข้างบนมันสูงใช่ไหมครับไอตอนเย็นไม่เป็นไร
ค่ะอ๋อ ค่ะ
แล้ววันนี้เนี่ยโอ้โหเจอ
อากาศหนาวเลยไหมคะ?
ลมโบกโบยสะบัดนะพัดมาไวๆนะครับ
นี่เห็นทางด้านหลังมีแบบลมพัดเลย
ผมก็ถามลมเออลมพัดอะไรพัดหัวใจปาฏิหาริย์มาเนี่ยนะฮะ
อ๋อ
นะดังนั้นแล้วสิ่งตรงนี้ท่านผู้ชมผมเต็มล้านเต็มร้อยกับพระผู้บริหารจอมราชันมากเลยท่านผู้ชมนะฮะเป็นพระของครอบครัว Miracle Channel เป็นหัวใจปาฏิหาริย์นะประสานแรงใจกับท่านผู้ชมทางบ้านนี่แหละครับหัวใจพระหัวใจครูที่บอกหัวใจพระครูนั่นเองเรื่องตัวนี้อาจจะเหม็นกลิ่นเหงื่อหน่อยไม่เป็นไรนะฮะถ้าชอบชอบกลิ่นน้ำหอมก็ต้องอยู่ตอนเช้าๆจะได้อากาศดีๆไงเพราะอากาศมันเย็นแต่ถ้าตอนเย็นนะกลิ่นเหงื่อคราบไคลหัวใจหัตถาเนี่ยลุยมาแล้วน้องมุ้ยอาจจะไม่ได้กลิ่นน้ำหอมอาจจะไม่ได้กลิ่นคนบ้านคนเมืองเพราะเราหัวใจ
ค่ะ ไม่เป็นไร อา ค่ะ อาแต่นี่ ครูไปลุยมาแล้วอืม ค่ะใช่อาจารย์ปาฏิหาริย์นี่เองก็
ปาฏิหาริย์นะครับหัวใจครู ฉะนั้นท่านผู้ชมท่านใดนะอยากสนับสนุนโครงการครั้งนี้สำเร็จเสร็จสิ้นง่ายมากนะฮะเสื้อนะครับผมก็ทราบว่าไม่ได้มีค่างวดอะไรมากมายเพียงแค่เป็นกลุ่มเป็นคณะเดียวกัน
อืม ค่ะ
แล้วเราจะสานฝันเป็นคณะเป็นกำลังใจครูบาอาจารย์เนี่ยนะครับ เดินทางร่วมกันตอนนี้นะมีหลากหลายท่านนะครับได้เข้ามานะฮะจับจองนะฮะเรื่องของรถลาที่จะเดินไปเอ๊ะทำไมต้องมีจับจองทะเบียนเพราะต้องเป็นระเบียบ
อืม ค่ะ ใช่
รถไม่ใช่สิบคันยี่สิบคัน
ค่ะ เราจะ ไม่ได้แล้วเป็นร้อยๆแน่นอน
นับร้อยร้อยคันแล้วผมก็เรียกว่าดูแลสถานที่ทิศทางนะครับประสานงานส่วนต่างๆอาหารการกินที่พักที่รับรองนะฮะเต็นท์โต๊ะเก้าอี้นะครับรวมทั้งทีมงานที่รับเป็นทอดๆไปก็ต้องเดินทางจากไหนจากนนทบุรีนะครับไปย่านใกล้ๆกับไอ้เลียบทางด่วนบางปะอินนะใช่ไหมฮะมอเตอร์เวย์
อืม ค่ะ อา ค่ะ ทางมอเตอร์เวย์
แล้วก็ออกวังน้อย
แล้วก็ออกทางวังน้อย สระบุรีไป
ตรงไปสระบุรีตรงนั้นก็แก่งอ่าเลยตรงไหนกันก็ไปเรื่อยๆนะฮะ
มันมีเป็น ไปผ่านพวก
ทับกวางนะก็ขึ้นไป
อา ค่ะ ลไปปากชงปากช่อง
จนถึง
ไปนู่นเลย ถึงเขื่อนลำตะคองเลย
โอ้โห จนถึงเขื่อนลำตะคองใช้เวลาก็พอสมควรฉะนั้นท่านผู้ชม
จ้ะ อืม
เราจะเจอกันตรงนั้นประมาณไอ้เขาเรียกว่าเส้นสามสี่ห้า
ค่ะ
เคยไปไหม
จ้ะ เส้นนั้นก็ยิงยาวไป
อ่าจัดตรงนั้นอาจจะในปั๊มหรืออะไรแต่ว่าทีนึงแต่ว่าเตรียมตัวเตรียมใจแล้วก็บางท่านเอออาจารย์นะครูถาผมอยากจะไปด้วยหนูอยากจะได้เสื้อเหมือนกันเพราะว่าเราไม่มีจำหน่ายนะฮะก็โทรกิ้งก้างสอบถามโทรเข้ามาท่านผู้ชม
อืม ค่ะ อืม
นะครับไม่ได้ว่าจะต้องมาเสียสตุ้งสตังกันแต่ปีหนึ่งมีหนเดียวปีหนึ่งมีครั้งเดียวร่วมบุญกันนะเดินทางไปด้วยกันก็จะเป็นมหาบุญอันยิ่งใหญ่
ค่ะ
พระมูลค่าร่วมสิบล้าน ชาติหนึ่งนะฮะขอชาตินี้นะฮะไม่ต้องชาติไหนอันนี้หมายเลขเบอร์โทรที่ติดต่อครับ
นี่แหละค่ะเบอร์โทรศัพท์ด้านล่างนี้นะคะ โทรเข้ามาสอบถามกันได้นะ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง เก้า เก้า เจ็ด เก้า เจ็ด สอง และ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง สอง เก้า สาม หก เก้า เจ็ด นะคะ ใครที่ตั้งใจว่าจะไปร่วมพิธีครั้งนี้ร่วมกัน เรารับไม่จำกัดจำนวน แต่ว่าอยากจะให้ลงทะเบียนมาจะได้จัดลำดับนะคะ เพราะทุกท่านทุกคันรถเนี่ยก็จะได้รับธงพระพุทธปาฏิหาริย์จอมราชัน
ครับ อ่ะ ฟรีๆนะฮะไม่เสียสตังค์นะ
ใช่ แล้วก็รวมไปถึงสติกเกอร์ด้วย จะได้เป็นละเอียดเลย
ฟรีๆนะครับแต่เสื้อผ้าอยากให้เหมือนกันนิดหนึ่งแค่นั้นเอง
อ่า ใช่
อย่างเสื้ออาจจะเป็นรูปพระพุทธหารจอมราชันแล้วก็จะมีคำนะฮะ
คำของครูนี่เลย
คำคมคำครูนะครับเขาว่าศรัทธาครูบูชาพระ
อืม
พระพุทธปฏิหารจอมราชันนั่นเองนะครับ
ค่ะ นะ ก็ฉะนั้นใครที่สนใจรีบนะคะ โทรเข้ามาลงทะเบียนกัน โทรเข้ามาสำรองที่นั่งกันได้นะคะ คือรถหนึ่งคันจะไปกี่คนก็ได้ แต่ทุกคนในรถนั้นต้องใส่เสื้อเหมือนกัน
ใช่ครับนะฮะจะได้เป็นระเบียบเพราะว่ารถไปเยอะนะเวลาเข้าไปก็จะโอ้สวยสดงาม
อืม ค่ะ อืมจ้ะ
ใช่ไหมครับ
นะ แล้วก็ฝากด้วยสำหรับโครงการ Miracle มหากุศลคืนชีวิตนะคะ ก็ยังดำเนินการอย่างต่อเนื่อง คุณผู้ชมที่อยากจะร่วมกันเรื่องของทุนทรัพย์ปัจจัยเองก็ตาม ก็ยังสามารถที่จะร่วมกันในการ
ใช่ครับ
อ่า โอนเข้ามานะ ตามชื่อบัญชีนี้ได้นะคะ คือทุกบาททุกสตางค์เนี่ย คุณผู้ชมเห็นแล้วล่ะว่าเราเนี่ยนำไปถึงที่มอบให้นะ ไม่ว่าจะเป็นเด็กยากไร้ หรือแม้กระทั่งจะธุรกันดารแค่ไหนก็ตาม หรือว่าจะเป็นผู้ที่ประสบเคราะห์ภัยที่ดำเนินการเข้ามาเนี่ย
ครับ
เราก็จะลงพื้นที่นะคะ ดำเนินการอย่างต่อเนื่องคือต้องบอกว่า <coughs> ควบคู่กันไป อาจารย์จะบอกเสมอเรา
ใช่
อ่า ทำบุญด้วย ทำทานด้วย Miracle มหากุศลคืนชีวิต แล้วก็ยังคงอยู่เหมือนเดิม
ศีลธรรมไม่กลับมาโลกาจะวินาศที่บอกนะฮะก็ต้องมีนะศีลศีลธรรมศีลทานเนี่ยครับมีศีลเสร็จก็ทำทาน
โอ้ ค่ะ ค่ะ <clears throat>
นะทานก็เรื่องการศึกษา
อืม
นะเด็กนะสติปัญญาเขาเยอะแล้วเขาเห็นโอกาสที่ผู้ใหญ่มอบให้เขาเขาก็จะเป็นคนดีนะเขาจะรู้จักให้ตั้งแต่เริ่มต้นเด็กบางคนเดินนิ่งไม่ใช่เขาไม่สนใจนะฮะเด็กสองสามขวบเนี่ยโอ้โหเขาสนใจมองสายตาแล้วว่าให้อะไรทำไมต้องให้แล้วให้ยังมีเงื่อนไขเราไม่มีเงื่อนไขเราจะมีหัวใจอย่างเดียวเขาก็จะมอบต่อฉะนั้น
ค่ะ อื ม อืม ค่ะ อืม
ปันรอยยิ้มสานฝันให้กับเด็กๆเยาวชนชาวดอยฉะนั้นโครงการต่อไปมีแน่ๆแต่ถ้าช่วงนี้นะครับก็โครงการสานใจปันใจให้กับพระผู้บริหารนะครับด้วยการ
ค่ะ ใช่
นะเป็นบุคคลที่คิดดีทำดีแล้วก็หล่อหลอมเป็นหนึ่งเดียวกันเพราะว่าเวลาอีกไม่มากพระเราก็จะได้เสร็จจะได้เสร็จโครงการใหญ่ที่ผมหนึ่งปีสำเร็จหนึ่งปีสำเร็จด้วยหัวใจครูหัวใจพระหัวใจแฟนรายการหัตถจิตนะครับ
ค่ะ ได้นะเราจะ
หัวใจครอบครัวมิราเคิล
ใช่
นะครับ
เราจะได้โอกาสได้ ได้สักการะบูชา
ครับ
ร่วมกันด้วยนั่นเองนะคะ ส่วนวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมที่มีคำถามนะ เรื่องราวต่างๆเองก็สามารถส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาด้านหน้านี่คือชื่อบัญชีนะคะ
บัญชีนะครับอ่าครับ
ของทางมูลนิธิหัตถธรรมนั่นเองนะคะ ก็ใครที่สอบถามเข้ามานะ จดไว้ด้านหน้านี้ได้เลย
ชื่อคล้ายๆผมก็คือผมเป็นประธานมูลนิธิ
ค่ะ
นะแล้วก็มีคณะกรรมการครูนะเป็นคณะกรรมการกันแทบทุกท่านเลยนะครับฉะนั้นปลอดภัยไร้กังวลเพราะบัญชีนี้จะเหลือเพียงแค่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทที่เหลือทำอะไรที่เหลือก็จะเป็นเรื่องของการสร้างพระฐานพระนี่แหละครับฉะนั้นเป็นเลขบัญชีไปท่านผู้ชมนะฮะนะครับโอนเข้ามากัน
อืม ใช่ อืม นะนะ นะ ก็สามารถที่จะร่วมกันในการทำบุญกันได้นะคะ ใครที่จะไปพื้นที่ในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ โทรเข้าไปหากับทางทีมงานได้เลยนะแต่ว่าใครที่มีคำถามวันนี้จะเป็นส่งให้กำลังใจก็ได้
ใช่
หรือมีคำถามเรื่องราวแม่ย่านาง หรือว่าจะเป็นความทุกข์ต่างๆเองก็ตามส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามานะคะ ที่ สี่ สอง สอง หนึ่ง หก ศูนย์ หก และวันนี้นะคะ สามท่านผู้โชคดี
ใช่ครับ
ด้านหน้านี้คือต้องบอกว่าสวยสดงดงามมากจริงๆค่ะ ครั้งนี้อาจารย์ก็นำมามอบให้นะคะ สำหรับใครอยากจะมีโอกาสได้รับการเขาเรียกเป็นหยดน้ำผึ้งนะรูปช้าง
ครับเนี่ย ลูกช้างนะครับนะฮะก็คือเป็นหยกน้ำผึ้งนะครับแล้วก็หยกหลายประเภทในกันคือช่วงนี้นะฮะเราจึงเชื่อว่าเป็นเรื่องของแรงศรัทธาเป็นเรื่องของเรื่องของการใช้นะฮะการบำบัดนะด้วยธรรมชาติแล้วก็ส่วนที่จะได้รับไปเนี่ยได้เข้าพิธีกรรมนะฮะได้เสริมเติมเต็มเรียบร้อยแล้วครับก็จะมามอบให้ท่านผู้ชมทางบ้านแฟนรายการนะที่มีโอกาสได้เป็นแฟนรายการผมผมจะเอาของไม่เหมือนกันไม่มีใครเหมือนแล้วก็ท่านก็จะได้เก็บไว้เป็นของมงคลเป็นของศักดิ์สิทธิ์ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เดี๋ยวช่วงท้ายๆนี่เข้มข้นนะ
ค่ะ อา ค่ะ อา โอ้โฮ
โอ้โหปีนี้เป็นปีอะไรส่งท้ายปีเก่า
ค่ะ ค่ะ
นะฮะอะไรก็ละลายแล้วหายออกไปนะอะไรดีๆก็กลับเข้ามาเราจะได้เป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ
ค่ะ นะ เอาล่ะ แล้วเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะ เรื่องราวของแม่ย่านางนะคะ
ครับ
เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าใครจะเป็นผู้โชคดีนะคะ ได้ต่อสายพูดคุยกันสดๆด้วยนะ ตอนนี้พักกันสักครู่ค่ะ
ครับผมครับ